นักล่าฝันสู่เกิร์ลกรุ๊ปจีนและศิลปินเดี่ยวผู้เปล่งประกาย โอ้มันหลายชื่อมันหลาย AKA เนาะ มัน AKA เยอะมากเนาะมันแบบ มันแบบจะไปเป็นดาวดวงหนึ่งใช่รายการเดียวกันปะคนละรายการนี่หว่า
แล้วทำไมถึงอยากเป็นนักร้อง
อยากเป็นนักร้องเพราะว่
ดีมาก
าแม่ชอบร้องเพลงลูกทุ่งให้ฟังตอนเด็กๆหรอก็แย่ละ <laughs> ก็แย่ละ แม่หันมาแล้วแบบว่าแม่แบบตอนไหนวะ เพราะประกวดนางนพมาศก็ไม่ชนะเพื่อนแสดงว่าความสวยไม่น่ารอดแล้วเราไม่ได้มาทางความสวยวะแสดงว่าเราต้องเอากิจกรรมเข้าสู้ก็เลยแบบไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาตบมือให้อ่ะแสดงว่าร้องดีหรือไม่ก็แบบตบตามมารยาทก็ไม่รู้ เล่นมากไปกว่านั้นการแสดงเน่ๆอ่ะอู้ยอดเยี่ยมเยี่ยมยอด ไหนวะที่พิมพ์ไหนวะที่บอก มีเรื่องที่เก็บ เอาไว้ไม่ได้บอกเธอ แอบซ่อนมัน อยู่ข้างใน จนมา ในวันนี้เพิ่งรู้และเพิ่งเข้าใจ ที่เก็บเอาไว้อยากบอกให้เธอได้รู้ เธอ อยู่ที่ใด อยากจะบอกรักเธอ คำที่ฉันไม่เคยได้พูดออกไป บอกตอนนี้มันยังคงทันใช่ไหม อยากจะบอกรักเธอ ต่อให้ฉันจะพยายามแค่ไหนแต่ตอนนี้เธอไม่กลับมาใช่ไหม สวัสดีค่ะ Billboard Thailand ค่ะ อยู่กับเนเน่รายการ MeChat
วันนี้เนเน่เอาเพลงใหม่ล่าสุดเลยมาฝากกับพวกเราชื่อเพลงว่า
สายค่ะหรือว่าก่อน
เพลงนี้แบบมีความพิเศษยังไงหรือว่าที่มาที่ไปของเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
พิเศษทุกตรงค่ะ นี่ เว้ยก็เป็นเพลงที่แต่งไว้นานมากแล้วสมัยสาวๆก็คือ 17 แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสนำมาปล่อย เพราะว่าเราก็ ไปทำงานต่างประเทศแล้วก็ต้องออกเพลงเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอกลับมาที่ไทยเนี่ยก็เลยอยากนำน้องมาทำใช่
นอกจากแต่งเองร้องเองเนเน่ยังมีส่วนร่วมในการทำงานเบื้องหลังยังไงบ้างไหม
ก็ ก็ <laughs> part music production เนี่ยก็ ดีด demo recording นะคะในโทรศัพท์ดีดกีตาร์อะคูสติกกีตาร์ส่งให้พี่มิกที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้เขาเข้าใจ feel เพลงอะค่ะว่าเราอยากสวิชเพลงนะตอนแรกเริ่มอยากให้มันแบบช้าแล้วตอนหลังเราค่อยมาแบบร็อกหนักๆส่วน part MV ก็เน่อะโยนให้เขาไปทำเลยใช่เพราะว่าเน่อันนี้เน่ไม่ได้ direct เองก็จะเป็นมี
ค่ะ
Woofer Fiends พี่การพี่บุญเข้ามาทำค่ะซึ่งเน่ก็มีโจทย์ที่ ref ที่ชอบในใจอยู่แล้วละว่าเราอยากได้เวลาเน่ทำ MV อะค่ะมันจะมีความเป็น cinematic อยู่มันจะมีความเป็นหนังอยู่เพราะเน่เล่า story
ค่ะ
เน่เล่าเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยเราเลยอยากได้การจัดไฟที่เหมือนหนังวาง compose ภาพที่เหมือนหนังนะเหมือนเราดูหนังเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วค่อยๆเล่าไปตามเนื้อเพลง
ไม่รู้ว่าอันไหนมันคือความเป็นตัวตนของเนเน่มากกว่ากันระหว่างความแบบหวานใสกับร็อกเท่
เน่ว่ามันก็มีทั้งหมดอยู่ด้วยกันนะเน่จะบอกว่าเน่เป็นร็อกเลยก็ไม่ใช่ แต่เน่แค่รู้สึกว่าเพลงร็อกอะเน่เป็นคนพูดอะไรตรงๆอะค่ะ
ๆอืมอืม
และเพลงร็อกมันก็เป็นอะไรทำนองนั้นนะคือพูดตรงไปตรงมา
ค่ะ
genre แต่ละเพลงมันก็ให้ vibe ต่างกันแต่เพลงนี้มันต้องเป็นร็อกเพราะมันแบบถาโถมอะ
อืม
มันคือความแบบเศร้าเสียใจ
ค่ะ
อะไรประมาณนั้นใช่ซึ่งก็มีเน่ร็อกก็มีความเป็นเน่
อืม
น่ารักก็ยังเป็นเน่เน่อยู่หนูก็ยังเป็นพี่สาวแสนสวยใจดี
เอ๊ะ
ค่ะก็เพลงสาย Gone ค่ะปล่อยแล้วในที่ YouTube Channel ของเนเน่ค่ะ just Nene ค่ะหรือว่าพิมพ์เนเน่ Gone หรือว่าพิมพ์เนเน่สายก็จะเจอค่ะไปติดตามกันได้นะคะไปกดฟังกันเพราะว่าเป็นเพลงที่ อย่างที่บอกเป็นเพลงแรกในชีวิตเน่ที่เน่แต่งแบบสมบูรณ์เสร็จสมบูรณ์แล้วน้องก็อยู่ในคลังมา10 ปีเพราะฉะนั้นน้องโดนดองไว้เหลืองอร่ามมาก <laughs> ก็ไปฟังกันได้ <laughs> ก็เป็นวิกิพีเดียขึ้นมาอันแรกค่ะก็ชีวประวัติ biography ของพรพันธ์พลเพ็ญพิพัฒน์ค่ะส่วนมากก็ถูกนะคะเพราะหนูก็เคยเข้ามาหาข้อมูลตัวเองในนี้เหมือนกัน <laughs> ใช่แบบเขาจะลงปีไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ลืมๆไปแล้วเราก็แบบอ้าวเหรออ๋อเออเอออ่ะ ก็เขียนแบบจากนักล่าฝันสู่เกิร์ลกรุ๊ปจีนและศิลปินเดี่ยวผู้เปล่งประกายโอ้มันหลายชื่อมันหลาย AKA เนาะ มัน AKA เยอะมากเนาะมันแบบ มันแบบจะไปเป็นดาวโดดหนึ่งใช่รายการเดียวกันปะคนละรายการดีกว่าไม่ใช่
จริงๆเรารู้ตัวเองว่าเราชอบร้องเพลงแต่อายุเท่าไหร่
เราชอบร้องเพลงตั้งแต่ 4-5 ขวบที่แม่เปิดเพลงในรถให้ฟังแล้วเราก็แบบร้องมาตลอดใช่
แล้วทำไมถึงอยากเป็นนักร้อง
อยากเป็นนักร้องเพราะว่าแม่ชอบร้องเพลงลูกทุ่งให้ฟังตอนเด็กๆหรอก็แย่ละ
ดีมาก
<laughs> ก็แย่ละ
แล้วนะผลงานด้วย
แม่หันมาแล้วแบบว่าแม่แบบตอนไหนวะ <laughs> ก็ใช่เป็นนักร้องเพราะว่าหนูเป็นเด็กชอบทำกิจกรรมป.1 ป.2 ป.3 ป.4หนูก็ชอบร้องเพลงอยู่หลังห้องร้องกับเพื่อนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบครูหาเด็กไปประกวดร้องเพลงของโรงเรียนใช่แล้วเราก็โดน แมวมองแมวมองก็คือครูเรานี่แหละ
อ่า
<laughs> โดนแมวมองทาบทามไปร้องประกวดในโรงเรียน
อ่า
ใช่แล้วเราก็ต้องแบบเลิกเรียนเสร็จก็ต้องไปซ้อมร้องเพลงทุกวันภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย Because of you I'll never stay too far from the sidewalk แต่ตอนสมัยนั้นร้องเพี้ยน ร้องเพี้ยนแบบเพี้ยนแบบ
เพียนฉ่ำ
เพี้ยนช่ำเพี้ยนช่ำใช่ไม่ได้เรียนร้องเพลงไง ใช่แต่เราก็แบบเขาคงเห็นอะไรในตัวเราแหละแล้วหนูก็แค่ชอบ feel ของการได้ไปอยู่บนเวที เรารู้สึกว่าแบบพอเรามี skill อะไรบางอย่างแล้วคนจับตามองแล้วพอทำ skill นี้เสร็จคนตบมือให้ว่ะ เหมือนได้รับการยอมรับอะใช่เพราะประกวดนางนพมาศก็ไม่ชนะเพื่อนอะแสดงว่าความสวยไม่น่ารอดแล้วเราไม่ได้มาทางความสวยวะ
เออ
แสดงว่าเราต้องเอากิจกรรมเข้าสู้ก็เลยแบบไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาตบมือให้อะแสดงว่าร้องดีหรือไม่ก็แบบตบตามมารยาทก็ไม่รู้
เออ 10เรื่องไม่ลับแต่อาจไม่รู้ของเนเน่เขาบอกว่าเออมีหลากหลายชื่อ
ใช่ใช่เราอยู่วงไหนเราก็ได้วงนั้นมาแต่ต่อท้ายทำเยอะอะทำเยอะมากเลยอะ
อย่างเจิ้งไหนซินจริงๆแปลว่าอะไร
เจิ้งไหนซินเจิ้งคือนามสกุลของครอบครัวค่ะไหนซินแปลว่ามาจากคังไหนซินคือดอกไม้คาร์เนชั่นให้แบบเหมือนชื่อเรามันจะได้หอมไปไกลเหมือนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าดังไปทั่วไกลใช่
แล้วในนี้เราให้ข้อมูลเขาไว้ว่ามีเคล็ดลับเรื่องการควบคุมน้ำหนักเพราะว่าเป็นคนน้ำหนักขึ้นง่าย
แค่กินเยอะ <laughs> เคยก็คือขึ้นง่ายหมายถึงหนูว่าหนูกินทีนึงกินแบบจุ พอเราขึ้นมาปุ๊บเรารู้ว่าเราจะมีงานเราก็ลดขึ้นขึ้นลดลดขึ้นขึ้นลดลดแล้วแต่
ชอบกินอะไรแบบซ้ำ
ใช่ช่วงไหนฮิตข้าวผัดปูก็จะกินข้าวผัดปูอยู่อย่างนั้นทุกวันทุกวันทุกวันช่วงนี้ชอบกินไข่ดาวก็จะกินไข่ดาวไข่ดาวไข่ดาวทุกวันอย่างวันเนี้ยกินหมูสับทอดกระเทียมพริกไทยไข่ดาวก็กินมาหลายวันอยู่
ๆเออ
อะไรให้แม่ทำเมนูเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะล่าสุดหนูลงรูปอะไร
ลงมันเป็นเอาที่หนูลงเองอ่ะเป็นรูปที่ไปถ่ายจาก MV มาก็มีคนถ่ายให้แต่ว่าเนี่ยสวยเพราะแบบแต่งหน้าด้วยละอะไร
อืม คอมเมนต์เยอะไหมอ่ะโพสต์ล่าสุดเกี่ยวกับเพลง
ก็มีมันออกมาดีมากน้องสาวเก่งมากเพลงเพราะมากเก่งมากวิ่งไม่หยุดฟุดฟุด <laughs> วิ่งระวังล้มอะไรใดๆฉันลงแต่งงาน
แล้วรีวล่ะคะ
<laughs> ลงแต่งงานจริงๆอ่ะ โอ้โหถ้าแหมถ้ารูปเนี่ยไลฟ์สไตล์เนี่ยถ่ายฉันยังออกมาไม่สวยอย่าไปพูดถึงวิดีโอเลยอย่าไปพูดถึงวิดีโอเลยมันต้องถ่ายกันมุมไหน
เออเออ
ต้องถ่ายกันอีกกี่นาน
เออ
<laughs> ฮะ
แต่ว่าเราจะมีมุมสวยส่วนตัวถูกไหม
ใช่อย่างที่ให้จัดกล้องก็จะแบบจัดกล้องมุมซ้าย
หลายคนจะรู้ไหม อ่า
มุมซ้ายนี่สวยกว่านะ หน้าตรงก็สวยได้อยู่
นี่
นี่จะถ่ายขวานะ
อย่าง TikTok จริงๆเรามี TikTok ไหม
มี
แต่ว่าในโปรไฟล์ TikTok เราเขียนว่า นี่แอคจริงนะทำไมไม่เชื่อกัน
เออนี่แอคจริงนะทำไมไม่เชื่อกันล่ะ
อะไรสักอย่าง
เธอตั้ง list profile เป็นรูปเป็ด มีอยู่ช่วงหนึ่งชอบตั้งรูปโปรไฟล์เป็นรูปสัตว์วัวเป็ดอะไรพวกนั้นเราชอบอ่ะ ก็น้องน่ารักอ่ะ <laughs> หลังๆทำงานกับแบรนด์เยอะ แล้วมันเริ่มแบบเริ่มไม่ได้ละเราจะติดเกินไม่ได้ละ <laughs> คุณจะไปอะไรขนาดมันไม่ได้อะไรก็ต้องแบบมีความแบบเป็นดาวลงดารานิดนึง
ตนนิดนึง
เออมีตัวตนนิดนึงอะไรไม่ใช่แบบเปิดไปแล้วใครวะเพราะแบบบางทีลูกค้าหรือแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยเขาแคปโปรไฟล์เราอะไปเสนออะมันทุกคนเขาก็จะเป็นรูปตัวเองกันเว้ยแต่แบบของเราเป็นรูปเป็ดรูปวัวอย่างเงี้ยเขาจะใครอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราแบบมีความอายนิดนึงเราก็เลยแบบเปลี่ยนละ
อ่า
เปลี่ยน <laughs> เป็นรูปเราหน่อยใน IG อะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็เลยแบบว่ากลัวคนไม่เชื่อว่าเป็นแบบแอคหลุมโปรไฟล์ว่า
ใช่สรุปดูเหมือนปลอมดูปลอมหนักกว่าเดิม
ท้ายไป YouTube กัน
แต่ก็ลงงานอีกนั่นแหละ
เออ YouTube ไปดูเม้นต์ของแฟนๆกับเพลงใหม่เราดีกว่า
ค่ะ feedback ดีนะเนี่ยนั่งส่องอยู่โอเคอ่ะแบบทุกคนเขาแบบมาเล่าเรื่องชีวิตตัวเองให้ฟังกันแล้วมันก็ relate กับเพลงเราแล้วที่คนพูดมากๆเลยบอกว่าภาพแสงสีสวย ใช่และมากไปกว่านั้นการแสดงเนเน่เนี่ยอู้ยอดเยี่ยมเยี่ยมยอด ไหนวะที่พิมพ์ไหนวะที่บอก <laughs> นี่
ใครแท็ก report ไว้นะ
นี่ขอชื่นชมการแสดงเนเน่อีกอย่างคือน้องแสดงดีจังเลยแววตาใน MV คือเศร้าสุดๆฉากเปิดที่ซบโต๊ะคือแววตาโคตรว่างเปล่า
โอ้ย
เออ
ปลื้มแหละ
ปลื้มแหละเออ
สำหรับปีนี้นอกจากเพลงนี้แล้วมีแบบ plan ไว้ไหมคะว่าแบบอยากจะปล่อยซิงเกิลต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
มีอยากทำอะไรหลายๆอย่างมากเพราะเนี่ยมีแต่งเพลงไว้ในคลังเยอะมากๆเลยแล้วอยู่ในช่วงที่แบบเราอยากนำเพลงทั้งหมดออกมาปล่อย ค่ะฝากผลงานเนเน่ค่ะเพลงสายค่ะแล้วก็ ช่องทาง YouTube Channel Just Nene ใน IG nenevader ค่ะก็จะมีผลงานอื่นๆอีกมากมายมาให้ติดตามกันแน่นอนจ้ะเย้